ของกินตอนนี้แน่นแบบ แน่น
จำแม่ได้ไหมลูก
เล็ก
เรซซิ่งแม่เองโอ้ยแก
หนีไป
เนื้อคู่แน่เลยนะเหมือนกันน้ำจิ้มคือดีมากโดยเฉพาะผงชูรสดีที่สุดอร่อย
โอ๊ยโอ๊ยกินไปคำเดียวเอง
ล่วง
ดอก
อันนี้เรื่องจริงเลือกออกเหมือนกัน
ใกล้จะ2 ล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ งาน องค์พระ เราใช้เวลาในการหาที่จอดรถก็คือ1ชั่วโมง20 นาที จากที่พักมาที่นี่คือ7 นาทีเลิศงานองค์พระจะมีวันที่28 แต่ของกินตอนนี้แน่นแบบ แน่นของกินเยอะมากแน่นมากของดีปลาหมึกโอ้ตอนนี้อะไรก็ได้ละเอาจริงแต่เราเดินไปหาไกด์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทานรับทานแล้วเพราะเราไม่ไหวแล้วจริงเราอยากต้องรับทานอาหารหรืออะไรสักอย่างตอนนี้
มีไกด์ด้วยเหรอ
ก็คือเราเดินไม่เป็นไงแต่ตอนนี้ไกด์เราอยู่ตรงไหนอะ
แต่เราอยู่ฝั่งพระร่วง
ไปหาไกด์ที่
ใช่
ฝั่งพระร่วงก่อน
เขาบอกว่าอยู่หน้าองค์พระไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ที่เคยถาม
ใช่ก็คือพระร่วง
เดี๋ยวไกด์เขาจะเดินมาหาเราตรงนี้เขาบอกให้เราอยู่ตรงฝั่งพระร่วงในระหว่างนี้ก็คือซื้อลอตเตอรี่ก่อนได้นะ
ฝั่งพระร่วง
นี่โดนไป4 ใบแล้วนะ
พี่เขาหรือเปล่า
ฉันว่าต้องหล่อแน่เลยใช่ไหม
พี่เขาเป็นไกด์หรือเปล่า
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
หล่อ
สวัสดีค่ะ ไม่รู้ใครน่ากลัวกว่ากันนะคะแต่รู้ว่าสวยค่ะโอ้ยจำแม่ได้ไหมลูก
เล็ก
เรซซิ่งแม่เอง
หนีไป เล็กหนีไปลูก
เลจำแม่ได้ไหม
ทันแม่
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วขนตา
คือแบบว่าวันนี้แต่งมาเบามากค่ะพี่
บนไม่ติดอีดอกติดแต่ขนตาล่าง
คือมันเป็น signature ของขนมครกเราด้วยต้องทาแค่ขนตาล่าง
และเนี่ยอะไรแพ้แล้วทำไมหนมครกกระเด็นเข้าหน้า
ไม่ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นกากเพชรไม่ใช่ขี้กากนะคะกากเพชรเฉยๆบ้าบอพี่แบกก็พูดไป
ตายเม็ดใหญ่เท่ากับกากหมูเลยค่ะ
วันนี้ไปทำอะไรกันคะจะบอกว่ามาขายลอตเตอรี่นะบอไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวก็อยู่กันใกล้มากจะแหกปากทำไมก่อนอะ
อันนี้คือเสียงปกติค่ะถ้าเจอผู้ชายจะเป็นอีกเสียงหนึ่งถ้าเจออย่างคนเข็นรถเนี่ยพี่คะเบอร์อะไร หมายถึงเบอร์โทรค่ะ
เอาเบอร์รองเท้ากูไปก่อน
โอ้ยพี่ก็ว่าไป
แล้วจะแหกปากทำไมจะบอก
โอ้คำว่าห่วงด้วยก็ไหนบอกว่าโสดไงคะไหนบอกว่าโสดไงคะ
โอ๊ย
อุ้ยทำไมหน้าคล้ายกันมากเลยคล้ายไหมแต่อันนี้เหมือนโดนรถชนมาแล้ว
นี่อีนี่คล้ายกว่าดูสิคล้ายไหม
โอ้ยแก เนื้อคู่แน่เลยนะเหมือนกัน
옛사랑은 오케이 어떻게 가지마.
มีแฟนยังเหรอ
ตอบเข้าไป
เอาความจริงค่ะไม่ต้องตอแหลค่ะไม่ต้องคิดว่ามากับใครค่ะบางทีผู้ชายอาจจะไม่ชอบเบ้าหน้าอย่างนี้นะคะแต่ฐานะอย่างนี้ผู้ชายชอบ
โอ้
อ้าว
โจ
ไม่มีอาจจะกินเหมือนกันค่ะทุกวันนี้ก็ต้องทำงานค่ะ
ไหนพาไปสิอาจจะพาไปไหน
วันนี้เราจะพานะคะสิ่งแรกที่เราจะมาองค์พระก็คือเราต้องขึ้นไปไหว้นมัสการองค์พระพระปฐมเจดีย์ก่อน
ได้เมื่อกี้ไหว้กันเรียบร้อย
ไหว้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับเราจะพาไปชิมครับพี่
เรียบร้อย อ่ะไป
เราจะหายตัวไปได้ไหมครับ
อีมารีฟิเซนจะพากูหายตัว
เชิญนะครับขอทางให้ตุ๊กเดินหน่อยนะครับ เราจะพาไปร้านแรกนะครับร้านไข่ปลาหมึกนะครับพี่
พาไปไหนเปิดออกมาก็พากูเข้าร้านเลยงงอ่ะ
ต้องชิม อร่อยจ้าน่าจะไม่เหลือแล้วหมดแล้วเอาขายค่ะไม่ต้องตอแหลค่ะ60 บาทนะครับอันนี้ผมจะป้อนพี่แพทก็แล้วกันแล้วคิดว่าเป็นผัวอีกคนก็แล้วกัน
ผัวกูแต่งหน้าไม่หนักเท่านี้ไง
อุ้ยบ้าบอพี่อันนี้เบาที่สุดที่จะมางานแล้วนะลองชิมครับลองชิมไข่ปลาหมึกครับ อร่อยไหมคะ อร่อย ร้านต่อไปเป็นร้านเก่าร้านหรือว่าเก่าหลักๆนะครับอร่อยเปล่าเราไม่รู้เราต้องไปชิมใครเกี่ยวกับโปงกู
เด็กๆโอ๊ยเอาจริงๆมากับเจ๊แขกก็ดีนะไม่ต้องซื้อชิมไป
ไม่อร่อยอ่ะ ตอแหล
ชิมไป
ไม่ยังไงโอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะเก่าร้านเหมือนทั่วเลยคืองงมาก กูมายืนให้น้องก่อนแล้วแน่ โอ้ แม่กูเป็นตุ๊ดหน่อยไม่ให้กูหรอก อเมริกา
ถามจริงๆอยู่บ้านเนี่ยพูดอย่างนี้ไหม
พ่อยังไม่รู้ว่าเป็นตุ๊ดเราว่าไงพ่อเราจะออกมาแสดงข้างนอกซะส่วนใหญ่
แล้วเราเสียงพุ่งอย่างนี้ไหม
พุ่งค่ะเวลาร้องพุ่งหนักกว่านี้ค่ะ
แล้วเรามีเกาหนมครกเราจะพูดว่าอะไร
ร้อนๆกันเลยประมาณนี้เราจะตะโกนทุกวัน
เอาไปทำงานได้เลยนะช่วงนี้ก็คือขายไม่ออกเหมือนกัน
ขายอะไรคะ อ๋อไม่ได้พี่ต้องขายพรมก่อน
ขายอะไรก่อน
พรหมจรรย์ กากหมูนะครับร้านแม่สมจิตนะครับ
น้ำพริกหนุ่มเขาอร่อยมากเลยอ่ะทำไม
กรอบมากไม่เหม็นหืนเลยครับไม่เหม็นหืนจริงๆอ่ะ
ใช่
คือพ่อค้าก็หล่อด้วยมีแฟนยังคะ อ้าว
ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นตุ๊ด กุหลาบสวยย่อมมีหนามนะครับกระเทยงามย่อมมีหนวดจะจำไว้แค่นี้พอ
ผัวเหรอคะอ๋อเนี่ยผัวเขา
ถ้าผัวกันจริงแล้วหอมแก้มให้ดู
แต่หน้าเขาเหมือนกันพี่น้องเหรอ พี่น้องกัน เหรอเราอะไม่เหมาะกับแขกขายแคปเลยอะเราเหมาะกับวิ่งงานอย่างเดียวเลยอะ
ร้านต่อไปนะคะร้านนี้นำเสนอมากเพราะพ่อค้าหล่อค่ะน้องครับกระเป๋าตังค์ใครหล่นครับหลอกครับหลอกเดินจ้ะ
โอ๊ยตายแล้วพ่อคะเขินหน้าแดงไปหมดแล้วเอ๋ยโอ๊ยเขินหน้าแดงไปหมดแล้วเง
ใช่โอ้ยแกมีแฟนยังมียังก็ดูทรงน่าจะมีแต่พอง่ายไม่ได้ว่าเขา
ย
ว่าตัวเอง เอาจริงๆนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวงานองค์พระนะครับสิ่งแรกที่เราจะซื้อกลับก็คือเกาลัดนะครับพี่อร่อยมากครับพี่วันแรกๆยังอร่อยนะครับวันหลังๆเหม็นหืนหมดค่ะหล่อเลนวันนี้กินแค่เกาลัดก็ไข่หมึกนะครับทั้งงานไม่มีหาอะไรขายอีกแล้ว
อร่อยอร่อย อร่อย ทำไมเนี่ย2-3 ล้านติดกันแล้วเนี่ย อุ้ยน้ำจิ้มเขาดี
ดีไหมจ๊ะ
น้ำจิ้มคือดีมากโดยเฉพาะผงชูรสดีที่สุดอร่อย
โอ๊ยโอ๊ยไม่คำเดียวเอง
ล่วง
ดอก
อันนี้เรื่องจริงเลือกออกเหมือนกัน
ดอก
อันนี้ก็คือเครื่องดื่มทั่วไปนะครับ
นี่ร้านนี้เด็ดมากน้ำแข็งอร่อยมากเขาขายน้ำแข็งเธอเธอลองชิมไหมโอ้ยพ่อค้ายิ้มหวานอีกแล้วเป็นอะไรกันเนี่ยยิ้มหวานมาก
ไม่ต้องซื้อของนะวันนี้ไม่ต้องมีตังมาจากบ้านเราก็อิ่มก็จะมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับพี่ว่าจะเป็นของกินของใช้อันนี้แก้วเยตินะครับอันนี้เสียภาษีหรือยังคะ
เอ็ม นี่เจ้าของ 100 เดียวนะ เฮ้ย100 เดียวเองเหรอ
ซื้อถูกมากนะคะลิขสิทธิ์อยู่ไหนคะมาจับได้เลยค่ะ100 เดียวนะครับพี่ใครจะเอาครับเราซื้อให้แต่มาจ่ายตังเองแต่มาจ่ายตังเอง มีหลอดแถมด้วยที่กูนี่ไม่มีหาอะไรแถมเลย หลอดได้
โอ้ย
ใครจะกล้าดูดวะอันแค่เนี้ย
อันใหญ่กว่าของแกอีก
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลอดอันเนี้ยมันคือมันเล็กไป อันนี้เป็นยำทะเลนะครับเหยียบกระโปรงค่ะเหยียบกระโปรงค่ะ
โอ้ย
โอ้ไม่มีอะไรเหยียบกันแล้วมั้งเดี๋ยวกูทอดสภาเดินเลย
โอ้ยเอา
เราจะพาไปดูโซนขนมกันบ้างดีกว่า
เออ
พี่รอหนูด้วยค่ะ โอ้คนมาด้วยกันแล้วก็จะไม่รออันนี้หอยหวานค่ะพี่อาจจะกินไม่ได้นะคะไม่น่าถามค่ะ เหมือนพาคุณแม่เดินตลาดอ่ะ
โอ้มี ยายคุณยายไปค่ะ
ใช่ อันนี้จริงนะก็ขายกันมากเลยคนแยกไม่ออกคนไหนแพทคนไหนแค่จริงพี่หนูคิดว่าเขาจะคิดว่าอย่างนั้นแหละ
แล้วทำไมเราถึงชื่อแขก
ที่ชื่อแขกเพราะว่าหน้าตาเราคล้ายแขกมากแม่ก็เลยตั้งให้ชื่อแขกใช่ครับ
หน้าเราคม มีของครบเลยอ่ะ
ของครบเลยนะครับพี่อันนี้คืองานยังไม่เริ่มนะเนี่ย
งานเริ่มจริงๆคือ
วันที่28ก็คือมีงานก็คือร้านค้าจะเต็มทุกร้านแล้วก็
แต่นี่ก็เต็มแล้วนะ
ยังเต็มกว่านี้อีกครับพี่แล้วก็จะมีวิธีการเปิดงานครับ อ้าวซ้อมว่าเดินมาแล้ว
ใจไม่ได้นะ
งานจริงๆเราจะเริ่มตั้งแต่28ครับอันนี้ก็คือลองไปให้แม่ค้าขายก่อนสักหนึ่งอาทิตย์หน้า7หลัง7
ต่อหน้า7หลัง7เลยเหรอ
หน้า7หลัง7จ้ะไม่ท้องแน่นอนจ้ะพี่คนละเรื่องจ้ะ
แน่นอน อ่ะแล้วเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดใครอยากมาและอยากเจอเจ๊แขกแบบ เจ๊แขกอยากมา
ถ้าสมมติว่าอยากมาเจอเราขายของนะครับเราขายอยู่ตรงหน้าองค์พระนะครับฝั่งซ้ายพระล่วงรอบนอกนะครับพี่ขายในงานครบทุกวันเหมือนกันครับอยากกินขนมครกอร่อยอร่อยมาได้เลยนะครับที่หน้าองค์พระครับ
อ๋อ รอบนอก เริ่มวันไหน
เริ่มวันที่26ถึงวันที่5เหมือนกัน
อยู่ครบเลยไหม
อยู่ครบทุกวันครับอาจจะหยุดวันที่31เพราะว่าต้องไปเป็นนางนพมาศค่ะ
อ่ะ
ลอยอังคารไปเลย
ได้ไหม
ได้เพราะเราสวยอยู่แล้วหน้าเราสวยวันนี้ก็คือเป็นมา represent นะคะหรือคนบางคนอาจจะมองไม่รู้เรื่องอาจจะมองเป็นควายแล้วแต่คนจะมองค่ะ
ใช่ใช่ หลายๆคนโอ้แต่เราไม่หวานโอ้เชิดเชิดหนึ่งเชิดสองเดี๋ยวคุณจะเดินไปไหนต่อ
หนูก็จะต้องเดินตามทางของหนูค่ะไปเป็นกะหรี่ค่ะพี่อ๋อไม่ใช่จ้ะ ไลฟ์สดให้ทุกคนดูว่านี่คืองานองค์พระบ้านเรา
อ๋อช่วยโปรโมทเขาเป็นพูดนครปฐมหรือเปล่าคะ
ใช่ ไม่ได้เป็นทูตค่ะสารแหน่ทุกเรื่องค่ะ
พูดผีปีศาจ
อ๋อขอบพระคุณนะคะคุณพี่ต้องเรียกคุณแม่ดีกว่า
ถ้ากูรู้ว่าจะเบ่งออกมาแล้วเป็นอย่างนี้โอ้กูก็คือเอามือเข้าไปแล้วก็เด็ดลกออกเลย
ไม่เบ่งดีกว่า รวงใช่ไหมคะเรียกแม่คือให้เกียรติไงคือเป็นแม่ผ่านอะไรมาเยอะค่ะถ้าพูดกันง่ายๆ
พวกเราอย่าให้มันได้ออกจากที่นี่
กระทืบ วันนี้ผมจะส่งพี่แพทแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ได้เลย
โอเค
ขอบคุณมากนะเจ๊แขกขอบคุณ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะคะเราต้องลาไปก่อนนะคะพี่ขอบคุณมากนะครับพี่แพททานก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยนะครับพี่ see you ค่ะหนูต้องไปทำงานที่หนูรักก่อน
ขอบคุณ ได้ บายได้ค่ะถ่ายรูปก่อนอันนึง
พี่กิ๊ฟ
เดี๋ยวถ่ายเอา
ผมขอถามทุกคนที่เดินตามมาก็แล้วกันนะครับพี่
ค่ะ
หางอะไรใหญ่โตที่สุด
หางช้าง
ไม่ใช่ค่ะหางอะไรใหญ่โตที่สุดคะพี่แพท
หางไดโนเสาร์
ผิดค่ะ หางที่หางอะไรคะ
หางชี้
ไม่ใช่ค่ะใหญ่กว่านั้นค่ะ หางที่ใหญ่โตที่สุดได้แก่ หางเท่าจักรวีค่ะ
โอ้ยใหญ่จริง
ใช่พวกเธอคงยังไม่เคยเจอแต่ฉันน่ะเจอมาแล้ว